ไม่มีทาง นายไม่มีทางทำแบบนี้แน่นอน
คุณแน่ใจเหรอ หลังจากที่ไนท์เห็นดรีมเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยนะ คุณยังแน่ใจอยู่เหรอ
พี่โอโซน
นาน นาน นาน
เดย์ขอโทษนะ พอดีมีเรื่องนิดหน่อยอะ แต่ว่าเราต้องไปที่หนึ่งก่อนกลับบ้านโอเคไหม ไม่ต้องกลัวนะพี่โอโซน เขาจะไม่ทำอะไรหรอกละ เดย์ต้องให้เขาช่วยหน่อยอะ ถ้าพี่โอโซนกลัวก็หลบอยู่หลังเดย์นะ เดย์จะไม่ให้ใครมาทำอะไรพี่โอโซนแล้ว สัญญา
ไม่ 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 ไม่
ไม่เป็นไรนะโอโซน ถ้างั้นเราเปิดประตูทิ้งไว้ได้ไหม
อืม คงยังกลัวอยู่อะ ผมเข้าใจ คุณนั่งตรงนี้เลยก็ได้นะ เผื่อว่าถ้าผมทำอะไรจริงๆอะ คุณจะได้วิ่งหนีออกไปเป็นคนแรกไอ้เรื่องทฤษฎี Leap Day ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่หลายคนพูดถึงทฤษฎีทางฟิสิกส์ที่เรียกว่า super circle ซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้เมื่อสภาวะบางอย่างในจักรวาลผิดปกติ มันเกี่ยวกับเวลาเกี่ยวกับการหมุนของโลก มันเลยทำให้มีวันเกินมา
เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้สนใจว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ที่ผมสนใจคือวิธีแก้ เพราะงั้นแล้วอ่ะ เราเข้าเรื่องเลยได้ไหม
วิธีแก้ ผมเองก็ยังไม่รู้อะ
อะไรวะ
แต่ที่ผมรู้อะ ผมไม่มีวันทำอย่างไอ้หมอวิวัฒน์อะ ผมทำไม่ได้
ไปโอโซน กลับกัน
เดี๋ยว แต่คุณกับไนท์มีสิ่งที่ผมไม่มีไง
อะไรของคุณอีกวะเนี่ย
คุณมีโอโซน คุณมีโอโซนไง